โดยเฉพาะการจัดงานเนี่ย ขั้นบ่มีหมอสูตรขั้นบ่มีคนสู้กูสู้เองก็ได้ตัว ขั้นเบ้าแนวใดให้ฟังกูเนี่ยเป็นอย่างก็กูเป็นเมียเนี่ยเมียคือสร้างเท่านะ โดยเฉพาะซุ้มแม่มึงน่ะจะเอิญมันมาบ่รับแขกรับคนซอยจากเถือ เฮ็ดหน้าที่เจ้าของบ่ดีบ่เลิศ เข้าไปอยู่ในครัวพุทธห่อพ่อห่อแม่มันอยากกระดอกกระเดียขันเบ้าแนวใดละเถียงกูเสียแท้
อ้าโทษกูผัวมึงเนี่ย อีห่านี่ เว้าแวะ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 กูสิเว้าก็ไม่ได้เว้า มึงอย่าเรียกกระเทยกูออกเด้อ
รักษาหน้ารักษาตาข่อยเนี่ยเท่าขอนแก่นเก๋แห่งไหน
เก๋หลายกระทางถอไม่จะเก๋น้อย
เอากับเก๋น้อยสุดท้ายก็จะกินเก๋เถ่าซะเมื่อกูกับไปขาเจ้าของถิ่มซะเนาะ โอ้ยข่อยบ่ให้เกียรติเจ้าจังไหนเนาะหั่นน่ะเห็นบ่ลูกบวชข่อยไปเสริมสวยในขอนแก่นพุ่นคันแม่เจ้าตายข่อยจะขี่เครื่องบินไปเสริมสวยกรุงเทพ
ไว้ ตกเชียงบินตายร้อยปอบ
นางเศร้ามีแห้งรับแขกรับคนไปยังเอาซ่องซอยกันนั่นน่ะ ไปเป็นอย่าง
ผู้บ่าวบวช บวชกับบ่บอก ปานนั้นละว่าสิไปขอไปขอ จังหนีจังหนีมาบวช บ่เลียตนเข้าจากเมต
ไอ้น่ะ
ว่าคิดพ่อเมื่อไปสี่กับพ่ออยู่ข้างสะพาน
ว้า ว้า แม่นไผละเท่า ผู้ใดน่ะน่ะ โอ้ย โอ้ยมึงสะอื้นหาแม่มึงคือมาบอกซื้อแล้วนี่ ไผ
ลูกไผ่ค่ะคุณย่า
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ลูกไผ่
ค่ะ
อุ้ยตายตายกูมารู้ตัวลูกกูเถอะเนาะบัดนี้เนาะ
บวชแล้วเหรอคะ
ฮะ
บวชแล้วเหรอคะ
บวชแม่มาเตะนี่พ่อนะ
อีพ่อ
ขอโทษ
อีพ่อนะ
น้ำตา
บวชเอง
น้ำตาบังหน้า มองไม่ชัดนึกว่าพระ
พ่อแม่น บวชมึงไง ลูกสิบวชกระแทหัวมาหาพ่อแม่บนนี้กระได
ค่ะ
โอ้ย
ใส่ชุดลายเสียแต่เสียงเหมือนแมวเป้าเลย อ๋อชอบชุดนี้ค่ะ
มึงไก่เล่าใบหยีมึงนะฮะเล่าสู่
ขอบคุณค่ะ
เออ น้ำ
ขอบคุณเย้สาวนะคะ
น้ำให้กูไหวให้กูไหวได้เปียงกูให้ลอยนึง
อย่าหยอ แม่มึงเอ้ย
บวชก็ไม่บอก บักนูนออก
เขาจะทันที่เลยไปบอกแม่มึงหยัง พูดสาวนาคตีเนี่ย
แฟนหน้า
ขอถามในทลา
แฟนพี่เติ้ล
หมอนอันมึงอุ้มมากับมึงอะไรเก้าก็กัน
บักนูนออกหมดแล้วนะจะถึงงานร้อยเอ็ดไหมเนี่ย
ชื่อไม่โลด ลา
จ๋า
บุ้ยผู้ใดเข่าฝันมึงให้ใส่สุดนี่
เอามางานบวชก็ใส่ชุดลูกไม้สิคุณย่า
ลูกไม่เมียมันอย่างมาเหลียวมาแต่ห่านนี่ก็เห็นตัวนี้อิโมโจนี่
อย่าไป
เรียบร้อยขนาดนี้แหละคุมเข่าเลย
โอ้มันคุมเข่าอยู่แต่มันบ่ปิดมึงเนี่ย
มันบางเหรอ
อุ้ยบ่บางตี
เดี๋ยว
ไม่เหมาะเลยอ่ะ
เดี๋ยว
บักนูนเข่าปากกู
ขอโทษ ไอ้คุณปูบ่ายเนี่ย
คุณย่า
อะไร
คุณปู่บายหีลูกพาย
ไปหาใบของเขา หาขั้วมันนี่
นะ ก็เห็นรุ่นงุ่ม
ละ
ขา
จาง
กินเขากินน้ำมาไป
ยังไม่กินเลยหนูหนูหนูหิวข้าว
โอ้
แมว ตอนว่าเข่าแม่เท่า
เป็นหยัง
คุณย่า คุณย่าทำกับข้าว
อีลา
จ๋า
ไปซื้อมาใส่ในเด้ออย่าที่ฟันเต้าหยองน่ะนะ
ใช้แล้ว
เป็นหยัง
กัดเหงือก
ว่าดีติ
แพงหลอดร้อยห้าเก้าคุณย่า
แต่กูอยู่นี่กูก็บ่ได้เปลี่ยนฟรีจักเทีย
นี่หนูไปซื้อบิ๊กซีนี่
ฮะ
สี่สิบบาทได้แปดหลอดอ่ะเขาจัดโปร
อันนั้นสิว่าแขวคูเหมือนที
หิวข้าว
ละ หิวข้าวอย่ากินหัวโอ้ย
โอ้ย
อย่าให้ เพิ่นอยากไล่น่ะนะ
ย่าก่อนจะไปกินข้าวหนูขอเก็บบักนุนก่อนหนูกลัวไม่ควบคุมปิดวง
บักนุ่นมึงกับว่าบัก มาหลามา
โอ้ยให้ให้มึงให้หาแม่มึงหยัง
บักนุนออก
เออบอกนู่นดอกกันยัดเขาหูเก่า
เร็ว